แต่เอาเถอะในขณะที่อาตมาอธิบายอุตุนิยามพีชนิยามจิตนิยาม สามเศร้านี่และก็มาเป็นกรรมนิยามซึ่ง สัตว์บุคคล ที่เป็นโลกุตระ เป็นอาริยบุคคลจึงจะสามารถ จัดการกับกรรมนิยาม การกระทำของตน ที่จะเป็นประโยชน์ขึ้นมาเจริญได้ เจริญกับเสื่อมเนี่ยกลับกัน เจริญกับเสื่อมนี่กลับกัน นะถ้าเราจะทำให้เจริญเราต้องทำให้เสื่อม ถ้าเราจะทำให้เสื่อมเราต้องทำให้เจริญ อาตมาก็ใช้ภาษาได้แค่นี้ เสื่อมตัวนั้นก็คือตัวเราเจริญตัวนั้นก็คือตัวเราคุณจะไปทำคนอื่นนะไปทำคนอื่นเสื่อมคุณซวยนะ คือตัวเรานะ นะ ทำให้เราสูญไปเสื่อมก็คือสูญไป ไม่มี เจริญก็คือก้าวหน้าเจริญก็คือมีที่จะเป็นประโยชน์ ไอ้สิ่งไม่ไม่มีประโยชน์คุณอย่าให้เจริญ นะนี่ก็ซ้อนด้วยภาษาพยัญชนะอีก
ยังไงยังไงก็
นะ
ถ้าเสื่อม หรือว่าเจริญ ก็ต้อง ตั้งอยู่
ใช่ เธอบอกว่าถ้าเจริญหรือเสื่อมก็ยังตั้งอยู่ทั้งนั้น นะเพราะฉะนั้นจะ ไม่เสื่อมไม่เจริญอีกก็คือคุณต้องมีจิตตัวเป็นศูนย์ถาวร ตัวเป็นกลางถาวรทั้งหมดเลย จึงเรียกว่าสูงสุด กลาง ใช้ภาษาไทยว่ากลาง ภาษาบาลีว่ามัชฌิมา กลาง โดยไม่มีปลายข้างไหนไม่ไปข้างไหนเลยภาษาบาลีว่าอันตา ไม่มีอันตาข้างไหนเลย คุณก็ต้องอ่านอันนี้อาการกลางอันนี้ให้ได้ในขณะที่มีชีวิตมีชีวะคุณยังมีอยู่ คุณก็ต้องอ่านความไม่มีตรงกลาง ตรงว่างตรงอันนี้ นอกนั้นคุณก็ต้องวัดเอาเอง ประมาณเอาเองคำนวณเอาเองรู้เองได้เองหยาบกลางละเอียดก็ตามคุณก็ต้องรู้ให้ได้ว่าสองข้างนี้ จะต้องเท่ากันเท่ากันเท่ากันไหมถ้าเอียงตรงไปมากเท่าไหร่เท่าไหร่คุณยิ่งจะต้องถูกเหวี่ยงอยู่ในวัฏฏะสงสารนี้ ยาวนานขึ้นยาวนานขึ้น ถ้าคุณทำให้สั้นลงมาสั้นลงมาจนกระทั่งมัน นะ ให้มัน ถ่วงดุลเท่ากันสองข้างเข้ามาเรื่อยๆโดยท่านใช้คำว่ากามกับอัตตา กามกับอัตตา ใช้ภาษาสองอัน กามก็จะโตไปเป็นโลก อัตตาก็จะโตตรงโตโตโตไปเป็นตัวตน อัตตาก็จะโตไปเป็นจิต เป็นธาตุรู้เป็นความรู้สึก นี่แหละ ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะเมื่อเกิดมาเป็นชีวะเราก็เรียนรู้โลกกับเรียนรู้อัตตาเท่านั้นเอง เรียนรู้โลกก็เรียนรู้อัตตา โลก กับอัตตา โลกคือความไม่รู้สึก อัตตาคือความรู้สึก นะ ทีนี้ ชีพหรือชีวะ คือความรู้สึก กับความรู้ ชีพหรือชีวะของพืช มันมีชีพชีวะแล้ว มันมีความรู้สึก หรือความรู้ ความรู้สึกกับความรู้ คุณว่าความรู้สึกกับความรู้นั้นน่ะ ธาตุไหน ใหญ่กว่ากัน เห็นไหม ถ้าเป็นเจโตและความรู้สึก เนี่ยถ้าเป็นเจเออ กลับกันนะ อ่า พืช มีความรู้แต่ไม่มีความรู้สึก ใช้วิจารณาภาษาภาษาไทยเนี่ยความรู้กับความรู้สึก พืชมีความรู้ มันรู้ว่าธาตุนั้นธาตุนี้ธาตุนี้เป็นตัวมัน แต่มันไม่รู้สึกชอบไม่ไม่รู้สึกชัง มันไม่รู้สึกผลักมันไม่รู้สึกดูดมันไม่รู้สึกพยาบาทมันไม่รู้สึกรัก แต่มันรู้ธาตุ เห็นไหม จนกว่ามันจะพัฒนามาเป็นเซลล์มันเป็นสัตว์มันจึงจะมี ความรู้สึก มีเวทนา เวทนาแล้วพอมีเวทนาแล้วก็จะมีวิญญาณธาตุรู้ก็จะเป็นสี่ ธาตุธาตุธาตุรู้ที่เป็นพืชมันก็จะมีแค่สองมีสังขารกับ สัญญากำหนดรู้ พอมาโตมาเป็นธาตุสี่มันก็จะมีความรู้สึก มีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อันนี้เป็นต้น ว่าเราจะต้องค่อยๆรู้ค่อยๆเข้าใจละเอียดลงไปแม้บัญญัติภาษาที่ใช้เรียกสภาวะจิตที่เป็นธาตุรู้เนี่ย อาตมาได้อธิบายลึกละเอียดลงไปจนกระทั่งถึงความต่างระหว่างโลกียะกับโลกุตระ ซึ่งจะมีธาตุรู้ เป็นตัวแบ่ง ธาตุรู้ตัวแบ่งที่เป็นตัวรู้ ที่รู้ที่ใช้ความว่าฉลาด ฉลาด อย่างพืช ฉลาดอย่างพืช นี่ใช้ภาษาเหมือนกันที่จริงพืชมันยังไม่ฉลาดเพราะพืชมันยังไม่มีฉะยังไม่มีหกทวาร ฉะนี่แปลว่าหก พืชมันไม่มีหกทวารปัญจสาขามันก็ไม่มี มันมันมีแค่นั้นปัญจสาขาคือภายนอก แล้วก็มีนามธรรมอีกหนึ่งเป็นหก พืชนั้นมีมันหนึ่งเดียว มันรวมอยู่ในนี้จะเรียกว่าหนึ่งเดียวหรือหลากหลายก็แล้วแต่มันยังรวมไม่ติดกันจะมาจัดเป็นห้าเป็นหนึ่งเป็นวิญญาณหรือเป็นธาตุหนึ่งธาตุจิต และก็ธาตุอีก จากตาหูจมูกลิ้นกายจากปัญจสาขา มันก็ไม่รู้หรอก นะพืชมันไม่รู้หรอกมันยังไม่มี สัตว์มัน มันก็มีแล้วสัตว์มันมีตั้งแต่เซลล์เรียมันก็เริ่มมีแล้วมันก็ ส่วนรู้ไม่รู้นั่นก็คือมันต้องเจริญมันถึงจะรู้ถ้ายังไม่เจริญไม่รู้ตัวหรอกมันก็ใช้ ห้าทวารของมันนี่แหละตาพึดของมันไปวนเวียนอยู่ในวัฏสงสารนี่เป็น ลงนรกขึ้นสวรรค์ทุกสุขสุขทุกทุกทุกสุขทุกทุกสุขสุขทุกไป อีกนานนับชาติ นะ มันก็จะเป็นเช่นนั้นไปตลอด เพราะฉะนั้นในภาษาบัญญัติที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเอามาไว้แค่ อุตุนิยามพีชนิยามจิตนิยามและก็ จิตนิยามคือคน มนุษย์จึงจะไปศึกษากรรมนิยามได้ เวไนยสัตว์จึงจะศึกษาได้อเวไนยสัตว์ที่เป็นคนนี่แหละอเวไนยสัตว์เนี่ยก็ศึกษาไม่ได้ เรียนรู้ไม่ได้ ต้องเวไนยสัตว์ ผู้ที่สอนได้รู้ได้จริงแล้วถึงจะไป สอนเรื่องกรรมเรื่องธรรมะ กรรมกับธรรมะอันไหนเป็นเจโตอันไหนเป็นปัญญา กรรมกับธรรมะอันไหนเป็นรูปอันไหนเป็นนาม อ่ากรรมกับ ธรรมการกระทำอันไหนเป็นรูปอันไหนเป็นนาม <laughs> ธรรมะเป็นรูปกรรมเป็นนาม เพราะกรรมนี่เคลื่อนไหวกรรมกับธรรมะอะไรเป็น static อะไรเป็น dynamic เออเอาตรงนี้ อะไรเป็นตัวเคลื่อนไหวอะไรเป็นตัว ฐานตั้ง